ช่อง King Motor ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของเทคโนโลยี ความบันเทิงและเรื่องราวใหม่ๆ ในปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทางด้านนวัตกรรม smart device ระบบดิจิทัลและเทรนด์ออนไลน์ที่เติบโตแบบก้าวกระโดด สำหรับวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกระแสวิดีโอสั้นหรือคอนเทนต์ประเภท Short ที่กำลังครองแพลตฟอร์มในไทยและทั่วโลก ทั้งรูปแบบการทำงานของระบบการรีวิวคุณสมบัติและประสิทธิภาพของคอนเทนต์แนวนี้ รวมถึงรายละเอียดต่างๆ ที่ผู้สร้างคอนเทนต์ควรรู้ในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะเป็นสายเกมสายบันเทิงสายไลฟ์สไตล์หรือครีเอเตอร์หน้าใหม่ที่อยากเริ่มต้นสร้างชื่อบนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น ในปี สองพันยี่สิบหก วิดีโอแบบ Short ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของผู้ใช้จำนวนมาก เพราะใช้เวลาไม่นานแต่สามารถส่งอารมณ์ ความสนุกและสาระได้อย่างครบถ้วนเทรนด์ในไทยยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะเข้ากับพฤติกรรมผู้ชมที่ต้องการคอนเทนต์รวดเร็ว ดูง่ายแชร์สะดวกและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัล ยิ่งมีแฮชแท็กยอดนิยมอย่าง Short Clip Shortscraft YouTube Short YouTuber Subscribe Shorts Dome Shorts Roblox ก็ยิ่งทำให้คอนเทนต์กระจายตัวสู่ฐานผู้ชมจำนวนมากขึ้น ระบบแนะนำของแพลตฟอร์มในปีนี้ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้น วิเคราะห์ความสนใจของผู้ชมได้ละเอียดกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นนิสัยการดูความถี่ความยาววิดีโอที่ชอบแบรนด์เกมหรือศิลปินที่ติดตามเนื้อหาที่มีโอกาสติดกระแสจึงไม่จำเป็นต้องมาจากช่องใหญ่เสมอไป ผู้สร้างคอนเทนต์หน้าใหม่ก็สามารถเติบโตได้ หากเข้าใจโครงสร้างการทำคอนเทนต์ที่เหมาะสม เช่นการเปิดด้วยภาพเคลื่อนไหวที่สะดุดตา การตัดต่อต่อเนื่องไม่ให้เนื้อหาสะดุด การใช้เสียงที่กำลังมาแรง การเพิ่มคีย์เวิร์ดที่สอดคล้องกับกลุ่มผู้ชม และการใส่แฮชแท็กที่ match กับเทรนด์ของสัปดาห์ ในด้านประสิทธิภาพของวิดีโอ Short ปี สองพันยี่สิบหก มีอัลกอริทึมที่เน้นการให้รางวัลกับคอนเทนต์ที่ได้รับการมีส่วนร่วมสูงภายในไม่กี่วินาทีแรก ไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์คอมเมนต์การแชร์ หรืออัตราการดูจนจบระบบสามารถตรวจสอบได้แม่นยำมากขึ้น ทำให้ครีเอเตอร์ต้องใส่ใจในรายละเอียดแต่แรกเริ่มของวิดีโอ ความครีเอทีฟจึงมีบทบาทสำคัญเช่นการสร้างมุมมองใหม่ของเกม Roblox ที่หลายคนชื่นชอบการทำคลิปแนว Adobe ที่มีโทนอบอุ่นน่ารักและมีคาแรคเตอร์ชัดเจนหรือแนวตลกคลายเครียดที่มาพร้อมลูกเล่นภาพและเสียงแบบใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก ยังเป็นปีที่ครีเอเตอร์ต้องเรียนรู้ศิลปะขององค์การสื่อสารในเวลาสั้นๆ เนื้อหาที่ดีไม่จำเป็นต้องยาวแต่ต้องตรงประเด็นและเข้าใจง่าย ผู้ชมจำนวนมากชื่นชอบการสรุปข้อมูลแบบเร็ว การรีวิวสั้นแบบจับประเด็นการเปรียบเทียบไอเทมหรือสิ่งของในเกม การอัปเดตฟีเจอร์ใหม่และการทำมุกฮาๆใส่ลงไปอย่างกระชับสิ่งเหล่านี้ทำให้วิดีโอประเภทสั้นกลายเป็นคอนเทนต์ระดับแนวหน้าของปีนี้ สำหรับด้านสเปคหรือคุณสมบัติของคอนเทนต์รูปแบบ Shorts ในปีนี้ระบบมักจะให้ความสำคัญกับคุณภาพภาพที่คมชัดแบบ สิบแปด สิบ พี เป็นหลักแต่ยังคงรองรับ เจ็ดยี่สิบ พี สำหรับผู้สร้างที่ใช้อุปกรณ์ระดับกลาง อย่างไรก็ตามการทำให้ภาพสวยและสว่างยังคงเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะสถิติใหม่ระบุว่าคลิปที่มีความสว่างและคมชัดสูงมีโอกาสถูกดูจนจบมากกว่าคลิปที่มืดหรือภาพแตก ระบบเสียงก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะแพลตฟอร์มได้ปรับระบบประมวลผลเสียงให้ดีขึ้น เพิ่มคุณภาพเสียงในคลิปที่มีบทพูดชัดเจน และช่วยลดเสียงพื้นหลังให้ไม่รบกวนผู้ชม ด้านฟีเจอร์ของปี สองพันยี่สิบหก แพลตฟอร์มได้เพิ่มตัวเลือกให้ผู้สร้างคอนเทนต์สามารถใส่ข้อความบนหน้าจอได้หลากหลายแบบ มีเทมเพลตให้เลือกมากขึ้นเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ๆที่ช่วยให้วิดีโอดูน่าสนใจและเข้าถึงผู้ชมวัยรุ่นง่ายกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีระบบวิเคราะห์หลังบ้านที่ละเอียดกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ผู้ชมมักจะปัดผ่าน การกดหยุดดูหรือจุดที่ยอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติทำให้ผู้สร้างสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับปรุงผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งเทรนด์สำคัญคือการเติบโตของคอนเทนต์เกม โดยเฉพาะ Roblox ที่ยังคงเป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับความนิยมสูงสุด ผู้ชมชอบดูผู้เล่นที่มีสไต